สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะด้วยสถานการณ์ของโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเราเผชิญกับปัญหามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตโรคระบาดที่กำลังเป็นปัญหาหนักอึ้งทุกอย่างล้วน ส่งผลต่อกันส่งผลกระทบต่อชีวิตของมนุษย์ในสังคมโลกเรื่องของกำลังใจการช่วยเหลือเกื้อกูลการแบ่งปันซึ่งกันและกันการส่งต่อความเมตตาปรารถนาดีต่อกันเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาติดตามหมู่บ้านนี้นะคะที่เขามีการเชื่อมร้อยกันนะคะระหว่างผู้นำสตรีผู้สูงอายุ วัดนะคะได้ดูแลกันอย่างไรเดี๋ยวเราตามไปชมพร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่กลุ่มตะกร้าสาวน้อยนะคะที่นี่มีการรวมตัวกันอย่างไรมีที่มาที่ไปกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักท่านประธานกลุ่มกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญประธานแนะนำตัวกับคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อสโรชาสุติภวันนะคะเป็นคนตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเขาวังไทรค่ะ
ค่ะ
การรวมตัวกันของแม่ๆกลุ่มตะกร้าสาวน้อยเนี่ยเริ่มจากท่านประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลกระแสบนนะคะคุณทิติรัตน์บุญช่วยเป็นผู้ที่รวบรวมไพร่พลเสร็จแล้วก็ทำโครงการขึ้นไปที่ศูนย์สมเด็จพระเทพค่ะเป็นโครงการฝึกอาชีพสำหรับสตรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ฝึกอาชีพร่วมกันอยู่3เดือนค่ะที่
อืม
องค์การบริหารส่วนตำบลกระแสบน
ค่ะ
ค่ะและหลังจากนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณดารุณีคุณสมคิดบุญช่วยเจ้าของปั๊มบางจากกระแสบนให้สถานที่ตรงนี้เป็น ที่
ทำกิจกรรม
จัดจำหน่ายเป็นที่ นั่งทำงานก็เป็นทุกๆอย่างมีเครื่องใช้ให้ครบเลยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ให้ใช้ฟรีเลยเหรอคะ
ใช้ฟรีค่ะ
อ๋อ
แล้วตอนเย็นตรงนี้ก็ยังเป็นลานออกกำลังกายให้แม่ๆด้วยช่วงที่ไม่มีโควิดก็บาสโลปช่วงเย็น
อาค่ะ ค่ะ ก่อตั้งกันมานานหรือยังคะ
เรารับไปประกาศกันปี 60
ค่ะ
ค่ะ กันยาปี 60 แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์ให้มาเปิดบูธตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วสมาชิกในกลุ่มมีทั้งหมดกี่ท่านคะ
สมาชิกในโครงการมี 30 ท่านค่ะ แล้วก็กำลังทำกันอยู่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยประมาณ
อ๋อ
10 กว่าท่าน
อืม
ก็จะเป็นแม่ๆที่เห็นเนี่ยค่ะก็
สถานการณ์ตอนนี้เป็นสถานการณ์ของโรคโควิดมีผลกระทบอะไรกับกลุ่มไหมคะ
ค่ะ ถามว่ามีไหมมีแต่ไม่มาก
ค่ะ
สำหรับกลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เน้นตัวเงินเป็นหลัก
อืม
เราเน้นเรื่องของสุขภาพจิต
ค่ะ
เน้นเรื่องของความสุข
ค่ะ
คลายเหงา มีกิจกรรมยามว่างเนี่ยค่ะ
อาค่ะ
แม่ๆก็จะมีออเดอร์แล้วก็ทำที่บ้าน
อ๋อพูดถึงออร์เดอร์ท่านประธานทำอะไรบ้างนะคะในกลุ่ม
ในกลุ่มนี้ก็จะมีตะกร้า มีตั้งแต่ตะกร้าใบเล็กๆที่เป็นลักษณะกระเป๋าถืออย่างเงี้ยค่ะ
โอ๊ยน่ารักจังค่ะ
ก็มีตะกร้าไปวัด
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าตะกร้าออกงานเหมือนแบบไปคู่กับชุดไทยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ดูลักษณะแล้วมีความละเอียดอ่อนนะคะคุณผู้ชมคงจะต้องใช้เวลาทำนานมากต่อใบใช่ไหมคะ
<laughs> ใบนี้ก็เกือบ3 เดือนนะคะ
โอ้โฮ
ขึ้นอยู่กับลายขึ้นอยู่กับขนาดของตะกร้าด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่เขาทำไม่ได้ต้องการตัวเงินคือทำให้มารวมตัวกันมีความสุขในการทำกิจกรรม
ใช่ค่ะ
ค่ะช่องทางการจำหน่ายท่านประธานมีช่องทางไหนที่ติดต่อบ้างคะ
คือ ก็มีบูธที่นี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ บูธที่ พัฒนาชุมชน
ไปออกงาน
ที่ ออกงานเชิญไปออกงาน
อืม
แล้วก็ บูธของโครงการบวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ม
อืมี
ขายอยู่ที่นี่เป็นหลักแล้วก็มีเพจของตะกร้าสาวน้อยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ หากคุณผู้ชมกำลังชมอยู่นะคะต้องการทราบหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวให้ท่านประธานแจ้ง
อ๋อ
หมายเลขโทรศัพท์ของท่านประธานหรือว่าของกลุ่ม ค่ะ ค่ะ
080-632-4559 ค่ะ
ขอบพระคุณท่านประธานสโรชาเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะในสถานการณ์วิกฤตของโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะเรื่องของผู้นำเนี่ยมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งนะคะกับทุกสังคมเลยทีเดียว ผู้นำสตรีนะคะผู้นำประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลกระแสบนแห่งนี้ที่ถูกพูดถึงและเธอมีความเกี่ยวเนื่องกับกลุ่มสานตะกร้าสาวน้อยนะคะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเธอค่ะสวัสดีค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาวธิติรัตน์บุญช่วยเป็นหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลกระแสบนนะคะ
ค่ะ ทราบว่าท่านประธานเนี่ยเป็นผู้ประสานงาน นำงบประมาณมาช่วยพัฒนากลุ่มสานตะกร้าสาวน้อยทำอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ เดิมทีนะคะก็คือรวบรวมประสานไปทางศูนย์สมเด็จพระเทพอะค่ะเขาก็เลยแจ้งมาว่าให้
ค่ะ
ให้หาผู้ฝึกอบรมประมาณ30คนนะคะทีนี้เราก็เลยมองเห็นว่าคนในชุมชนนะคะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุอยู่บ้านก็มีความเหงา
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยดึงมารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
เป้าหมายของกลุ่มก็คือดึงผู้สูงอายุ ผู้ป่วยนะคะเพื่อให้มาอยู่รวมกันเขาก็ได้มีกิจกรรมร่วมกัน
อ๋อ อืม
สานตะกร้านะคะก็ต้องใช้ความคิดตลอดอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาแบบมีความสุข
<chuckles> อา
ได้ที่ได้มารวมกลุ่มกันนะคะ
อ๋อ
ไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่เหงาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นผู้มีจิตใจดีนะคะเล็งเห็นถึงปัญหาผู้สูงอายุที่มีความเหงาความเครียดว่างงานนะคะรวมตัวกันเห็นบอกว่าได้ถึง30คนเลยทีเดียว
ค่ะ 30คนค่ะ
อืมแล้วกิจกรรมในกลุ่มเนี่ยท่านประธาน มีการประสานงานในเรื่องใดบ้างคะนอกเหนือจากการสานตะกร้ามีกิจกรรมที่ไปทำอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
กิจกรรมอย่างอื่นนะคะก็อย่างไปออกขายตามงานต่างๆของกรมพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ไปออกงานที่โอท็อปบ้างตามงานประชุมต่างๆบ้างหรืออย่างเราไปประชุมเราก็
ค่ะ ค่ะ
ถือติดไม้ติดมือไปอย่างประชุมต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา ค่ะ
ก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการออกกำลังกายในตอนเย็นมีการ
อา อา
เน้นให้ปลูกผักสวนครัวค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็ทุกบ้านก็จะมีผักสวนครัวทานกันเองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อนะคะเป็นการลดค่าใช้จ่าย
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็เอามาแบ่งปันกันในกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับพวกเขาอย่างไรบ้างคะท่านประธานทั้งก่อนและหลัง
คือ ก่อนนะคะมาที่แรกทุกคนก็ ยังมีความกังวล
ค่ะ
ที่แรกก็เครียดบ้างทำไม่ได้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะพอเขาทำไปสักพักนึงเขารู้สึกเพลิดเพลินกับการที่เขาได้สานตะกร้า เขาลืมความทุกข์ความเจ็บความปวดเขามีความสุขที่ได้มาสานสัมพันธ์กันค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
และสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านประธานมีช่องทางให้เขาได้ติดต่อกันอย่างไรหรือว่ามันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อคือในกลุ่มสาวน้อยค่ะไม่มีผลกระทบ
ค่ะ
ที่แรกก็เป็นกังวลว่าทุกคนต้องแยกย้ายกันไปทำที่บ้านจะมีความเหงาไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีไลน์กลุ่ม
อ๋อมีแอปพลิเคชัน LINE
ใช้แอปพ ลิเคชันไลน์กลุ่ม
ค่ะ
ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์อวดงานกันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงเวลาก็นัดมารวมตัวกัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เป็นบางครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะอาแล้วยังพอขายได้อยู่ใช่ไหม
ก็ยังขายได้ค่ะขายผ่าน Facebook บ้างแล้วก็มีลูกค้าประจำที่เขาเคยซื้อแล้วบอกต่อ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีลูกค้าติดต่อกลับมาว่าอยากได้แบบนี้มีไหมถ้าเราไม่มีเราก็จะบอกว่าต้องสั่งไว้นะคะใช้เวลาประมาณ3เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจ้งราคาไว้เสร็จ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
มีการจ่ายมัดจำแล้วก็ สานให้ตามที่แจ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแนวทางในอนาคตเนี่ยท่านประธานคิดว่าจะมีการประสานงานหรือว่าพัฒนากลุ่มนี้อย่างไรอีกบ้างคะ
พัฒนากลุ่มก็อยากให้มียอดการสั่งซื้อเพิ่มขึ้น แต่การสั่งซื้อเนี่ยก็น่าจะต้องขยายกลุ่มเพิ่มขึ้นเพราะว่าถ้าเราแบบไปบีบเร่งก็จะทำให้ผู้สูงอายุเครียดเกินไปอย่างเงี้ยค่ะอาจจะหาสมาชิกเพิ่ม
อ๋อค่ะ อาค่ะ
เพื่อเป็นการขยายกลุ่มแล้วก็เปิดตลาดให้กว้างกว่านี้ค่ะ
อ๋อขอให้กำลังใจท่านประธานได้ทำสำเร็จนะคะในการต่อยอดและพัฒนากลุ่มตะกร้าสาวน้อยให้สมาชิกกลุ่มเติบโตอย่างมีความสุขตลอดไปนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะการรวมตัวของกลุ่มตะกร้าสาวน้อยนะคะที่เกิดจากกลุ่มสตรีผู้สูงอายุหลากหลายหมู่บ้านที่มารวมกันณหมู่บ้านเขาวังไทรแห่งนี้นะคะเขามีความสุขได้รับประโยชน์ในการรวมตัวกันและหนึ่งในนั้นนะคะที่ถูกพูดถึงว่าเธอเป็นผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งวันนี้มารู้จักเธอกันนะคะสวัสดีค่ะน้านีคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน
ค่ะ ดิฉันชื่อตุนีปานทองค่ะ
ค่ะ
อยู่หมู่3ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ ทราบว่าน้านีป่วยไม่เห็นเหมือนคนป่วยเลยคะ <laughs> ลองเล่าให้ฟัง
ก็มาทำตะกร้าสาวน้อยเนี่ยมันก็เลยมีกำลังใจอ่ะ
ค่ะ
ธรรมดามันก็ไม่มีกำลังใจอ่ะมันก็อ่อนใจแบบว่ามันท้ออ่ะ
อืม
ทีนี้มามันอยู่บ้านไม่มีเพื่อนคุยอ่ะ
ค่ะ
ถ้ามามันได้เพื่อนคุยไงอยู่บ้านก็อยู่คนเดียวเหงา มาก็ไม่ได้เพื่อนคุยมาทำตะกร้ามั่งทำผิดมั่งถูกมั่งอะไรก็อุตส่าห์ทำจนได้อะทำแล้วก็ชอบใจมันรักอ่ะ
อืม ค่ะ <laughs>
ก็เลยอยู่คุกคีกันหลายคนก็สนุกสนานเฮฮาเนาะมันก็อยู่มันก็มีความสุขอ่ะ
ค่ะ
แล้วความป่วยเราก็เลย
อ๋อค่ะ
มันก็หายไปอ่ะ
หายไปเลย อ๋อค่ะสาธุค่ะน้านี
มันก็ดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มันก็หมอก็ไม่นัดเอายาแล้วไม่ได้นัดแล้วมันไม่มีเชื้อ
อ๋อ โอ้โฮสุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชมฟังแล้วประทับใจนี่เหมือนกับเป็นความอัศจรรย์นะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยน้านีเขาก็จะทำขนมนะคะทุกครั้งที่มารวมตัวมาทำกิจกรรมก็จะทำขนมมาทานด้วยทำอะไรเป็นบ้างคะอันนี้เรียกอะไรคะ
อันนี้ขนมต้ม
ข้าวต้มนะคะ
ขนมต้มก็มีสาคูไส้หมูมีข้าวเหนียวเหลืองมีสังขยา
สาคูไส้หมู โอ้ทำเป็นหลายอย่าง
มีเปียกปูนมีข้าวต้มคลุกมีขนมมะใต้
ทำขายด้วยใช่ไหมคะ
ทำขายด้วย
อ๋อแต่วันนี้นี่พกมาทานร่วมกัน
ค่ะ
เวลามาทำกิจกรรม
จ้ะ
อยากจะให้น้านีแนะนำนะคะคุณผู้ชมทางบ้านถ้ากำลังป่วยแบบน้านีหรือว่ากำลังเครียดด้วยปัญหาโรคโควิดลองให้คำแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ไม่ต้องเครียดหรอกเราก็ต้องสู้กันไปแหละ
ค่ะ
เขาให้เราไปฉีดวัคซีนเราก็ไปฉีดเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องท้อหรอกอะไรจะเกิดมันก็เกิด
ค่ะ น้านีฉีดหรือยังคะ
ยังไม่ได้ฉีดแต่จองแล้ว
อ๋อจองแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณกำลังใจดีๆคำแนะนำดีๆของน้านีนะคะที่ให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ดิฉันด้วยขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมมารู้จักอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นผู้แทนของผู้สูงอายุกลุ่มนี้เขาเป็นทั้งฝ่ายการตลาดเป็นทั้งฝ่ายประสานงานของกลุ่มนะคะมารู้จักกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า ป้าปริศนาวงทองค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มคนหนึ่งค่ะตะกาสาวน้อย
เห็นบอกว่าขายเก่งมากเลยเนี่ยทำยังไงคะเวลาไปขาย
จ้าก็เวลาลูกค้าเข้ามาชมเราก็คุยกับเขาแหละค่ะคุยชวนให้เขาซื้อ
อา ค่ะ
ของเราสรรพคุณของเราดียังไงเขาก็พูดไปเนาะ
ค่ะ
เราสวยของเราทน
ไป ค่ะ
เราทำด้วยฝีมือ
อา
ทนยังไงเราก็คุยกับเขาเขาชอบเขาก็ซื้อไป
ป้ายา ป้ายาขายใบละเท่าไรคะอย่างเงี้ย
ตัวนี้ 3,000 ค่ะ
3,000 ใช้เวลาสร้างกี่วันคะ
นี้ 3,000 ก็ต้องเดือนไปแล้วอ่ะเป็นเดือนขึ้นไปเป็นเดือนขึ้นไปค่ะ
โอ้โฮคุณผู้ชมคะ 1ใบใช้เวลา1เดือนในการทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คิดใบละประมาณ3,000บาท <chuckles> คุ้มนะคะเพราะว่าเส้นเนี่ยละเอียดมาก
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรคะวัสดุที่ใช้
ตัว นี้เป็นไม้ไผ่ค่ะไม้ไผ่ย้อมสี
อ๋อ
ค่ะ
แล้วความคงทนของเขาอะคะใช้งานได้กี่ปีคะ
ความ ทนค่ะทนนานมากเลยเนี่ยใช้อยู่ลูกนี่ของตัวเองนี่นะตั้งแต่เริ่มทำมาแล้วค่ะ
โอ้ใส่ได้สารพัดเลยนี่
ตอนนี้ทำไว้สำหรับไปวัดแล้วก็ใช้ได้ตลอดใช้ของได้
<chuckles> อา ค่ะ เห็นมีห่อปลาอะไรมาด้วยมาทานข้าวด้วยกันเหรอคะ
มาทานข้าวกันค่ะกลางวัน
อ๋อ
ตอนนี้อย่าถูกไฟอย่างเดียว
ห้ามถูกไฟ
ล้างน้ำได้เช็ดได้
อืม
จ้ะ โดนไฟไม่ได้เพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นหวายเทียมเพราะโดนความร้อนแล้วมันจะไม่ได้ค่ะ
อ๋อการเก็บรักษาทำยังไงคะ
ถ้า การเก็บรักษาเราใช้แล้วเราก็เช็ดไว้ตามปกติ
อ๋อค่ะ
จ้ะ
ก็คือมีทั้งไม้ไผ่เส้นหวายเทียม
เส้นไหวเทียมแล้วพื้นนี่ก็ไม้สักทองอย่างดีเลยค่ะไม่มีการผุเลยพื้นนี่ล้างได้เช็ดได้
เป็นไม้สักทองอ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะใช้แล้วทนค่ะ
อืมวัตถุดิบนี่เราหามาจากไหนคะ
วัตถุดิบนี่เราก็นั่งทำเองกันบ้าง มีเวลาก็ทำเอง
อืม เนี่ยเส้นเนี้ยนะคะ
ไม้ไผ่ นะ
โอ้โฮ
แล้วถ้าเวลาไม่พอถ้าลูกค้าก็สั่งมาเยอะไม่พอเราก็สั่งซื้อเขาบ้าง
อืมใครเป็นคนประสานเรื่องการจัดซื้อให้เราคะ
จ้ะ รองประธานค่ะ
<chuckles>
<laughs> รองประธาน
ประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะคุณธิติรัตน์ช่วยกัน
จ้า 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 จ้า
โอ้รู้สึกยังไงบ้างคะมารวมกิจกรรมในกลุ่มของเราเนี่ย
ดีค่ะชอบอ่ะ <laughs> ชอบทำชอบพอเข้าไปหา
<chuckles>
มาบอกว่าจะทำตะกร้าสาวน้อยนี่รองประธานเข้าไปหาเอาเลยสมัครเลย
เอาเลย
อยากทำ
เออแล้วคิดว่าผลที่ได้รับตั้งแต่เริ่มต้นกันมาเนี่ยได้อะไรจากการทำ
แต่ ก็มีความสุขอะค่ะตามภาษาคนแก่ได้พบเพื่อนได้เจอกันไม่รู้จักก็มารู้จักกันมาคุ้นกัน
อืม อืม
มาเป็นเพื่อนกันเนาะก็สนิทกันมีอะไรก็มาแบ่งปันกันตามภาษาไปวันวันหนึ่ง
อืม อ๋อ ก็เรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตในช่วงของบั้นปลายอย่างมีความสุข
จ้ะ
ไหนๆก็บอกว่ามีความสุขแล้วจะรบกวนป้ายานะคะแบ่งความสุขให้คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราหน่อยค่ะ
จ้าถ้าใครมีความทุกข์อะไรก็มีกลุ่มอะไรก็ไปทำเลยค่ะกิจกรรมอะค่ะทำกิจกรรมกับเพื่อนๆเลยค่ะมันจะลืมไปเลยความทุกข์ความอะไรเราก็ได้สบายใจเนาะ
อย่าอยู่คนเดียว
อย่าอยู่คนเดียวค่ะ
วันนี้ขอบคุณกำลังใจดีๆของป้ายานะคะ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตะกร้าสวยๆ
คุณผู้ชมที่เคารพคะขณะนี้ดิฉันยืนอยู่บนสถานที่อันสวยงามของตำบลกระแสบนนะคะที่สำนักปฏิบัติธรรมเขาวังไทรบนยอดมณฑปเขาวังไทรค่ะที่นี่มีการ จัดการการท่องเที่ยวนะคะที่มีการเชื่อมร้อยของกลุ่มผู้สูงอายุอย่างไรดิฉันจะพามารู้จักนะคะผู้แทนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ตำบลกระแสบนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับผมชำนาญหนูชูแก้วครับ
ค่ะ
รองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กระแสบน
ค่ะ
และรองประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนกระแสบนครับครับ
เน้นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นพิเศษเลยนะคะในตำบลนี้
ใช่ครับใช่ครับครับ
ท่านประธานคะสถานที่แห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไรพอเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังพอสังเขปได้ไหมคะ
อ๋อ ที่นี่คือรอยพระพุทธบาทจำลอง
ค่ะ
บนยอดเขาวังไทรนะครับ
ค่ะ
ที่เนี่ย มีการอัญเชิญรอยพระพุทธบาทมาประดิษฐานเมื่อปี 2477 นะครับ
อ๋อค่ะ
โดยนายแถววิทยานุกร
ค่ะ
มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ก็เลยได้อัญเชิญ รอยพุทธบาทเนี่ยขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่นี่
ค่ะ
โดยที่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านในสมัยนั้นพร้อมกับ
อืม
พระเณรของวัดกระแสคูหาสวรรค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยมณฑปที่เนี่ยจะเป็นมณฑปไม้
อืม
ช่วยกันสร้างโดยชาวบ้านในพื้นที่แหละครับ
อือฮึ
ด้วยความที่มณฑปไม้เนี่ยทรุดโทรมไปมากนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีชาวบ้านนะครับแล้วก็มี ท่านที่มีจิตศรัทธาท่านหนึ่งก็คือคุณเกียรติศักดิ์ตั้งเจริญสุทธิชัยนะครับ
อืม
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันสร้างมณฑปหลังใหม่ขึ้นมาเป็นมณฑป
อือฮึ
ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ
สวยงามมากเลยค่ะ
ครับเมื่อปี 2556แล้วก็
อืม
มีการหล่อพระประธานองค์ใหม่ขึ้นนั่นคือหลวงพ่อสำริดผล
ค่ะ
ซึ่งหลวงพ่อสำริดผลเนี่ย ได้รับการตั้งชื่อโดย พระครูโสพลวิสารัตน์
ค่ะ
หรือหลวงพ่อจาย
ค่ะ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดกระแสคูหาสวรรค์ เป็นเจ้าคณะตำบลกระแสบนนะครับตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นสิริมงคลแล้วก็
ค่ะ
ให้เกิด ความสำเร็จกับท่านที่มาขอพรนะครับ
ท่านประธานมีการเชื่อมร้อยประสานงานกับกลุ่มผู้สูงอายุที่เขามาช่วยจัดการเรื่องการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะ
ปกติเราทำท่องเที่ยวเราก็เชื่อมโยงกับหลายๆกลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มสาวน้อยเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งตะกร้าสาวน้อยคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ว่านะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> ผู้สูงอายุรวมตัวกันค่ะ
ก็เวลามีกิจกรรมเนี่ย เราก็จะทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
บางครั้งก็กลุ่มสามน้อยเป็นเจ้าภาพบ้างบางครั้งก็กลุ่มท่องเที่ยวเป็นเจ้าภาพบ้างนะครับก็เชื่อมร้อยกันในการทำกิจกรรมต่างๆครับ
อืม อืม อือฮึ ค่ะ แล้วผลที่พวกเขาได้รับเป็นอย่างไรบ้างคะเขารู้สึกพึงพอใจหรือมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็ น่าจะรู้สึกพึงพอใจนะครับเพราะว่ากิจกรรมผู้สูงอายุเนี่ยพอท่านได้มีงานทำได้มีกิจกรรมร่วมกับ
ค่ะ
คน หลากหลาย
ค่ะ
ทำให้ ไม่เหงาเนาะมีกิจกรรมที่
อืม
ช่วยให้ชีวิตเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้น
นอกเหนือจากสถานที่สำนักปฏิบัติธรรมมณฑปรอยพุทธบาทเขาวังไทรแห่งนี้แล้วเนี่ยตำบลของเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างอื่นมีอะไรอีกบ้างเรียนเชิญท่านประธานได้แนะนำกับคุณผู้ชมได้เลย
มีหลายที่นะฮะ
ค่ะ
จริงๆ ที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือวัดกระแสคูหาสวรรค์อีกที่หนึ่ง
อืมอืม
ก็ ตรงนั้นน่าจะมีพระเก่าแก่
ค่ะ
พระพุทธรูปเก่าแก่เนี่ยจะเป็นหลวงพ่อเชียงลุงหลวงพ่อศิลาแรงหลวงพ่อเชียงลุงเนี่ย
เชียงรุ้งอ๋อค่ะ อายุเท่าไรแล้วคะ
คร่าวๆว่า300กว่าปีนะครับน่าจะมาพร้อมๆกับวัดเพราะวัดเนี่ย400กว่าปีนะครับอายุแล้วก็หลังจากตรงนั้นก็จะมีแม่น้ำประแส
โอ้โฮ อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งแม่น้ำประแสเป็นแม่น้ำสายหลักของอำเภอแกลงเนาะริมแม่น้ำเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ ของระบบนิเวศป่าไผ่มี
อืม
สัตว์ประจำถิ่นที่หาดูที่อื่นได้ยากนะครับซึ่งมีนักท่องเที่ยวจากหลายๆที่เนี่ยมาเพื่อชมเจ้าตัวนี้แหละครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อยากรู้ไหมครับตัวอะไร
ชื่ออะไรคะ
ครับ ตัวลังฮะ
ตัวรั้ง
เป็นกิ้งก่าพันธุ์ไทยที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติหากินตามธรรมชาติครับ
อา อา
เราจะมีเรือไว้บริการอยู่นะครับ
ไม่ไกลจากตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไกลจากตรงนี้ฮะก็คือปกติเนี่ยถ้าลง เรือที่หน้าวัดเรามีท่าน้ำอยู่
อา
ก็สามารถล่องเรือมาขึ้นที่นี่ได้
ค่ะ
คือเชื่อมโยงกันได้กับเขาวังไทรนะฮะครับ
อ๋อ แสดงว่าอยู่บนยอดเขาวังไทรแห่งนี้สามารถมองไปเห็นจุด
มองเห็นทัศนียภาพของกระแสบนทั้งหมดฮะ
โอ้ คุณผู้ชมคะไม่มาไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าทัศนียภาพตรงนี้นี่
ครับ ฮะ ครับ
ท่านรองประธานบอกว่าสามารถมองเห็นนะคะวัดเก่าแก่เกือบ400ปีคือวัดกระแสคูหาสวรรค์ซึ่งสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นสาขา
ครับ เป็นครับผมเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่ขึ้นอยู่กับ
เป็ นเครือของวัดกระแสคูหาสวรรค์นะคะก่อนที่จะจากกันไปนะคะจะเรียนเชิญท่านประธานได้ให้กำลังใจให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านในเรื่องของสถานการณ์โควิดแล้วก็ให้เชิญชวนมาเที่ยวตำบลของเรานะคะอากาศดีๆ
ของวัดกระแสครับผม ครับ
ที่ห่างไกลปลอดภัยโควิดให้เขามั่นใจอย่างไรเชิญค่ะ
ครับ ที่ท่องเที่ยวของเรานะครับส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
ค่ะ
ก็ จะ ปลอดภัยในเรื่องของความแออัด
ค่ะ
นะครับ มาในพื้นที่แบบนี้นะครับผมว่าทำให้ สภาพจิตใจดีขึ้น
อืม
สามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่นะครับคู่กับซึ่งจริงๆโควิดเนี่ยผมว่ามันคงไม่หายไปง่ายๆสิ่งที่เราทำได้คือเนี่ยครับเราไปหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ที่ไม่แออัดมากนะครับพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ คุณผู้ชมอยากจะมาชมใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านประธานบอกว่ามาเที่ยวสถานที่ธรรมชาติแบบนี้ปลอดภัยจากโควิดแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นสถานที่ทางธรรมชาตินะคะไม่มีความแออัดแล้วก็มีการจัดการท่องเที่ยว
ครับ ครับ เป็นการจัดการที่ดีครับ
ที่ทุกท่านสามารถมั่นใจได้นะคะวันนี้ดิฉันขอบพระคุณท่านรองประธานท่องเที่ยวเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นมัสการเจ้าค่ะ คุณผู้ชมที่เคารพคะดิฉันได้รับเมตตาอย่างสูงนะคะจากท่านพระครูบดีกานพดลนาถกโรหัวหน้าที่พักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมเขาวังไทรแห่งนี้ค่ะ ท่านพระครูคะจะขออนุญาตให้พระครูเมตตาเล่าถึงรอยมณฑปพระพุทธบาทเขาวังไทรแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ตรงจุดใดเจ้าค่ะ
ก็ขอเจริญพรก็อยู่ณที่ป่าชุมชนเขาวังไทร หมู่ 9 ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
พื้นที่ป่าชุมชนมีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่เจ้าคะ
เนื้อที่ป่าชุมชนเนี่ยโดยประมาณนะ270 ไร่
ขอความเมตตาท่านพระครูได้เล่าถึงกลุ่มผู้สูงอายุเจ้าค่ะที่พระครูได้เมตตาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการให้อาชีพนะคะในการสนับสนุนกลุ่มสตรีผู้สูงอายุของบ้านเขาวังไทรได้เมตตาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังด้วยเจ้าค่ะ
เจริญพรก็ ความเป็นมาเนี่ย ก็ ให้ญาติโยมเนี่ยผู้สูงวัยเนี่ย ได้มารวมกลุ่มกัน
เจ้าค่ะ
ได้มาสร้างสัมมาชีพ
เจ้าค่ะ
โดยเอาวัสดุวัตถุดิบที่มีในชุมชนเนี่ยญาติโยมก็ได้ปรึกษาดูกันว่าจะทำเป็นอะไร
เจ้าค่ะ
ก็ได้รวมกลุ่มกันทำเป็นตะกร้า
เจ้าค่ะ
ก็ได้รับความ อนุเคราะห์จากทางอบต.กระแสบน
ด้วยเจ้าค่ะ
นะได้จัดอบรมแล้วก็ได้มีการศึกษาและสานต่อมาทำตะกร้าแล้วก็ มาจำหน่ายแล้วก็ พอมีรายได้ ในการ เลี้ยงชีพ
อ๋อสาธุเจ้าค่ะ
นะ
ท่านผู้สูงอายุเล่าให้ฟังว่าท่านพระครูเมตตาจ้างงานให้ทุกคนได้มาทำงานผลัดเปลี่ยนกันมาทำงานบนวัด ที่พักสงฆ์แห่งนี้ด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
เจริญพร ก็ ในช่วง จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย ก็จะมี ญาติโยมมาขึ้นมานมัสการรอยพระพุทธบาทได้ให้ญาติโยมเนี่ยมาเป็น ทำหน้าที่ต้อนรับ
เจ้าค่ะ
ผู้ศรัทธาผู้ใจบุญที่ขึ้นมา
เจ้าค่ะ
นมัสการปิดทองรอยพุทธบาทที่เขาวังไสแห่งนี้เจริญพร
ถือว่าเป็นความเมตตาอย่างสูงนะคะที่ทำให้เขาเหล่านั้นน่ะรู้สึกเห็นคุณค่าในตนเองเจ้าค่ะและดูเขามีความสุขกัน
จ้า
ท้ายที่สุดนี้เจ้าค่ะดิฉันจะใคร่ขอความเมตตาจากท่านพระครูเนี่ย ช่วย นิมนต์ให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราในยามที่ท้อแท้เครียดกับปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็สถานการณ์ของโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ให้พระครูได้เมตตาให้กำลังใจให้คำแนะนำชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่าน อาตมาภาพก็ ขอ อวยพรนะอวยพรก็อาตมาก็ต้อง อ้างเอาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ขอให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยมีสติ นะมีความอดทนแล้วก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะตอนนี้ขณะนี้ทางรัฐบาลแล้วก็ ทุกๆภาคส่วนเนี่ยได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันคาดว่าคงไม่นานสิ่งเหล่านี้ สถานการณ์โควิดเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอเจริญพร
ขอกราบนมัสการเจ้าค่ะคุณผู้ชมที่เคารพคะวันนี้ได้ข้อคิดมากมายเลยทีเดียวนะคะทั้งคำแนะนำคำให้กำลังใจนะคะจากกลุ่มผู้สูงอายุนะคะจากแหล่งท่องเที่ยวของตำบลกระแสบนแห่งนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ข้อคิดไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะดิฉันขอนำพารายการจากไปพร้อมๆกับกลุ่มสาวน้อยตรงนี้นะคะ
ครับมานมัสการ หลวงพ่อสำริดผลรอยพระพุทธบาทเขาวังไทรตำบลกระแสบนปลอดภัยไร้โควิดด้วยกันนะครับ
ปลอดภัยไร้โควิดค่ะ